มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดนาทีน้ำเชี่ยวแรง ทำสลิงโป๊ะข้ามฟาก แม่สอดเมียวดีขาด รถบรรทุกพลิกคว่ำ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ แจ้งเตือนสภาพอากาศบริเวณภาคเหนือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ซึ่งมีกำลังปานกลางทำให้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันตกของภาคทั้งนี้นะคะ ศูนย์กรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือระบุว่าพื้นที่ที่มีปริมาณฝนมากที่สุดอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก วัดได้ สามสิบแปดจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดตากระดับน้ำที่ขึ้นสูงทำให้น้ำเชี่ยวแรงโดยเฉพาะ ที่ทางข้ามแม่สอดเมียวดีท่า สามสิบสี่ ศาลเจ้า น้ำเชี่ยวแรงจนทำให้สลิงขาด และรถบรรทุกพลิกคว่ำบนโป๊ะค่ะ เปิดนาทีน้ำเชี่ยวแรง ทำสลิงโป๊ะข้ามฟากแม่สอดเมียวดีขาด รถบรรทุกพลิกคว่ำ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ